สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์อันสดใสครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 ครับ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วครับ ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกนะครับอยู่ที่ 18 องศาครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับมานาน วันนี้ก็ ขอนะครับขออนุญาตรีวิวครับเส้นทาง 106 ครับ ป่าซาง-บ้านโฮ่งครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ผมได้เคยทำรีวิวมา 2 ครั้งแล้วนะครับ ก็ประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาครับ เป็นการรีวิวเส้นทางถนนหนทางครับ 106 นะซึ่งจากแต่ก่อนนะครับ จะเป็น 2 เลน ตอนนี้ก็ หลังจากที่ผมได้เคยทำรีวิวไป 2 ครั้งนะครับเป็นเรื่องเป็นช่วงของการพัฒนาครับ การสร้างถนนหนทางครับ เส้นทาง 106 นะก็จุดเริ่มต้นครับ นี่ครับข้างหน้านี่ครับ ก็ ใครที่เป็นคนแถวนี้นะครับนะอยู่บ้านแถวนี้ก็จะ รู้ดีนะครับว่าช่วงที่เริ่มต้นตัวนี้จะเริ่มต้นตรงไหนนะครับ ก็ เลยจากปากทางเข้าวัดพระพุทธบาทตากผ้าอำเภอป่าซางลำพูนนิดนึงครับนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วครับ เป็นการทำ ถนนหนทางครับนะเป็นแบบ4เลนครับนะมีเกาะกลางครับแล้วก็มีไฟทางด้วย นะก็ เคยรีวิวมา ในช่วงที่2ครับที่ผมได้เคยรีวิวมานะก็ ยังไม่เสร็จดีนะครับตอนนี้ก็ถือว่า ก่อสร้างเสร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับยังไม่เสร็จ 100% นะครับนะก็ถือว่า ก็เห็นความคืบหน้านะ ไปมากแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มี เส้น หมายถึงเส้นที่เขาขีดเป็นเลนนะครับแบ่งเป็นช่องทางจราจรนะครับจากคลิปที่แล้วนี้เขายังไม่ได้ขีดเส้นนะครับยังไม่ได้ตีเส้น นะตอนนี้ก็มีเกาะกลางแล้วครับมีหญ้าเขียวๆสวยงามมีไฟกิ่งนะครับไฟทาง นะก็ ทั้งเส้นนี้นะครับนะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ น่าจะสมบูรณ์ที่สุดแล้วตอนนี้นะครับแต่ยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับแต่ก็ถือว่า น่าจะนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เห็นความคืบหน้า ได้แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะถึงฤดูกาลของ การเดินทางการท่องเที่ยวครับ พี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวเหนือนะครับ โดยเฉพาะใครที่อยู่ แถวอำเภอป่าซางนะครับอำเภอบ้านโฮ่งอำเภอลี้นะครับนะ ก็จะใช้เส้นทางนี้เป็นประจำนะครับจะต้องผ่านเส้นทางนี้หรือบางคนที่ชอบขึ้นมาแอวเหนือครับนะชอบการเดินทางครับสำหรับภาคเหนือเนี่ยบางคนก็อาจจะเคยผ่านเส้นทางนี้ครับนะเส้นทาง106ครับ ป่าซางไปบ้านโฮ่งบ้านโฮ่งไปอำเภอลี้ครับหรือจะไป จังหวัดตากหรือจะลงกรุงเทพเลยก็ได้ครับนะ แต่ว่าผมก็จะรีวิวนะครับให้ดูเป็นระยะทางสั้นๆครับ นี่ครับแยกตรงนี้ครับใครที่เคยผ่านไปผ่านมานะครับนะ ก็ถ้านานๆทีได้กลับบ้านก็จะเห็นความแปลกตามากครับแยกนี้จากแต่ก่อนที่เป็น2เลนเล็กๆครับนะ แล้วแยกนี้ก็เป็นแยกที่อาจจะมีกล้องนะครับตรวจจับสำหรับคนที่ชอบฝ่าไฟแดง <laughs> ผมเองก็เคยโดนครับ <laughs> แยกนี้ผ่านมาเพราะมันสังเกตได้ยากมากเลยครับในช่วงเช้าๆเร่งด่วนไปทำงานด้วย นี่ครับ กว้างมากครับนะเส้นทางนี้ นะช่วงที่จะก่อนจะถึง โรงพยาบาลป่าซางครับ นะพอทำถนนหนทางขยายขึ้นมานะครับก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะขยายได้กว้างขนาดนี้ครับ นี่ครับกว้างมากเลย จากแต่ก่อนนี่เป็น2เลนแล้วดูแบบแคบมากนะครับไม่คิดว่ามันจะขยายได้กว้างขนาดนี้ครับเสาไฟฟ้าก็อยู่ที่เดิมนะครับ ก็ไม่ได้ขยับขยายไปไหนครับแต่มันก็โอ้โหพอ ทำเสร็จขึ้นมานี่มันดูกว้างจริงๆครับ ใครจะข้ามถนนหนทางก็ต้องระมัดระวังพอสมควรกันหน่อยครับ รถก็จะวิ่งเร็วขึ้นวิ่งได้สะดวกขึ้นครับเพราะถนนหนทางมันกว้างขึ้นครับ จากแต่ก่อน2เลนครับโอ้โหเส้นนี้แซงยากมากครับ นะนักเรียนนะครับ ที่จะเดินข้ามไปเรียนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตอนนี้ก็กว้างขวางละครับ ก็ยัง โซนนี้เป็นต้นไปนะครับก็ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับนะก็ยังกำลัง ก่อสร้างในเรื่องของเกาะกลางครับแล้วก็ไฟนะครับไฟทางที่อยู่เกาะกลางนะครับเป็นไฟกิ่ง นะ ก็ถ้าให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็ ถือได้ว่า 80% แล้วครับ นะสำหรับเส้นทางนี้ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวครับช่วงของ high season ด้วยนะครับก็ถือว่าชิลๆครับ ช่วงเช้าๆครับ ก่อน ช่วงเดินทางนะครับไปทำงานนะครับ นี่ครับ เสียดายวันนี้ไม่ค่อยมีหมอกเท่าไหร่ครับแต่อุณหภูมิก็ต่ำลงมาแล้วครับ17องศา ตอนแรกกลัวว่าจะไม่หนาวครับปีนี้ครับ พอช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาครับเนี่ยเริ่มตั้งแต่สัปดาห์นี้ครับรู้สึกว่าอากาศเย็นลงมาแล้วครับ จากช่วงเช้าๆเนี่ยอุณหภูมิ 20 กว่าองศาตอนนี้เหลือ ประมาณ 17-18 ครับโอ้กำลังดีครับอากาศ เหมาะแก่การ ไปเที่ยวครับเที่ยวดอยครับไปแอวดอยครับ อากาศเย็นๆนะครับสดชื่นสบายแบบนี้ ก็ถือว่า บรรยากาศช่วงนี้ดีครับถือว่าอากาศเย็นสบายทั้งวันนะครับ นะผมต้องใช้คำนี้ได้นะครับเพราะว่า ช่วง ประมาณช่วงบ่ายๆก็ยังถือว่าไม่ร้อนมากครับอากาศกำลังดี นี่ครับก็อยากให้เป็นอากาศอย่างนี้ตลอดทั้งปีนะครับสำหรับเมืองไทยเรา <laughs> เดี๋ยวสักประมาณ สำหรับหน้าหนาวของภาคเหนือเนี่ยครับก็ถือว่าฟินๆกันไปแล้วผ่านหน้าหนาวไปสักนิดนึงก็ จะต้องโอดครวญกันอีกแล้วครับ กับฤดูกาล PM เนาะต้องรอดูสำหรับปีนี้เป็นยังไงครับ โอเคครับเส้นทางที่รีวิวให้ดูครับ นะก็เป็นระยะทางเกือบ เกือบ10 กิโลเมตรนะครับจาก ปากทางนะครับที่เขาเริ่มทำมาตั้งแต่เลย ทางเข้าวัดพุทธบาทตากผ้ามาครับนี่จนมาถึงแยกนี้ครับแยกเลี้ยวซ้ายที่จะไปทุ่งอำเภอทุ่งหัวช้างนะครับ นี่ครับ สำหรับก็การรีวิวเส้นทางให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ